คุณพ่อคุณแม่คะ วันนี้เราจะไปเคาท์ดาวน์กันที่ไหนดี
อ้าวซียูมาพอดีเลยลูก เดี๋ยววันนี้พ่อกับแม่จะพาลูกไปเคาท์ดาวน์ปีใหม่นะ งานนี้เขาจัดดีมากๆเลยนะลูก ใช่ใช่งานนี้เพื่อนพ่อเขาชวนไปนะจ๊ะ เห็นเขาบอกว่าจัดดีมากๆเลยนะ แล้วก็มีของขวัญให้กับเด็กๆทุกคนด้วยนะจ๊ะ
โห งานนี้เขามีของขวัญด้วยเหรอคะเนี่ย หนูไปแน่นอนไม่มีพลาดอยู่แล้ว
อันนี้จ้ะลูกเป็นของขวัญวันปีใหม่ที่พ่อกับแม่ซื้อให้ลูกนะจ๊ะ เป็นชุดที่จะใส่ไปงานวันนี้นะเพราะว่าลูกน่าจะชอบแนวนี้นะ ก็เลยซื้อมาให้นะจ๊ะ
ว้าว คุณพ่อคุณแม่ใจดีจังเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ รักที่สุดเลย
<coughs>
เดี๋ยวพ่อขอดัดเสียงแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวจะต้องไปงานก็ต้องดัดเสียงให้ดูสวยๆนิดนึงนะจ๊ะลูก อ่ะลูกไปเปลี่ยนชุดได้แล้วนะ เดี๋ยวคุณพ่อกับคุณแม่จะรออยู่แถวนี้นะจ๊ะโห
จ้ะ
ปีนี้ฉันได้ของขวัญเป็นชุดละ ไหนดูซิว่าพ่อกับแม่ซื้ออะไรให้ฉันน่ะ ว้าว ชุดนี้มีหมวกไหมพรมแบบนี้ด้วยนะ แล้วก็มีชุดกันหนาวแบบนี้ โอ้ เท่จังเลยอ่ะ ชุดนี้เหมาะกับฉันเลยนะเนี่ยวีรักพ่อกับแม่จังเลยอ่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อุ้ย นี่เราก็น่ารักไม่เบาเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวไปโทรชวนคุณหนูบังเอิญไปงานด้วยกันดีกว่านะ ไหนเบอร์คุณหนูบังเอิญอะไรนะ ติ๊ดตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดฮัลโหลคุณหนูบังเอิญ วันนี้เราไปงานปีใหม่กันไหมอ่ะ ไปเคาท์ดาวน์ด้วยกันนะ อ๋อเธอไปเหรอ โอเคเลย เจอกันที่งานนะ เดี๋ยวฉันจะออกไปแล้วล่ะ โอเคจ้า พ่อคะแม่คะหนูมาแล้วค่ะ เฮ้ยเฮ้ย พ่อกับแม่แต่งตัวอะไรกันเนี่ย เวอร์เกินไปหรือเปล่าอ่ะ นี่แม่ก็เอากับเขาด้วยเหรอคะเนี่ย
เออคือพ่อแต่งหน้าแต่งตัวให้แม่นะจ๊ะแม่ก็ไม่คิดว่ามันจะออกมาเป็นแบบนี้อะนะ แต่มันเป็นความสุขของพ่อเนาะแม่ก็เลยไม่ขัดนะจ๊ะ
เอานะเอานะ นานๆทีจะได้แต่งแบบนี้นะจ๊ะ วันนี้พ่อกับแม่ก็เลยจัดเต็มเป็นพิเศษเลยนะจ๊ะโห แบบนี้หนูจะกล้าเดินด้วยไหมคะเนี่ย แต่งซะเวอร์วังกันสักขนาดนี้อะนะ หนูดูธรรมดาไปเลยอะค่ะ เอาน่ะลูกไม่เป็นอะไรหรอกนะ รีบไปขึ้นรถกันเถอะนะ เดี๋ยวจะสายแล้วนะจ๊ะลูกสวัสดีค่ะคุณพี่ซูซี่มาแล้วเหรอคะเนี่ย โอ้โห วันนี้แต่งตัวซะอลังการเลยนะคะเนี่ย
ว้าวภรรยาของพี่ซูซี่นี่ก็น่ารักมากๆเลยนะคะเนี่ย เป็นสีสันให้กับงานนี้เลยนะคะ
อุ๊ยขอบคุณสำหรับคำชมนะจ๊ะ วันนี้พี่เนี่ยแต่งตัวจัดเต็มแบบอลังการงานสร้างเลยจ้า ชุดนี้ก็ตั้งห้าหมื่นเลยนะจ๊ะเนี่ย โอ้โห ชุดคุณพี่นี่ราคาแรงมากๆเลยนะคะเนี่ย อ๋อจริงด้วย เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งจะมีการแสดงโชว์ของเด็กมัธยม Avatar World มาแสดงนะจ๊ะ ยังไงก็ฝากทุกคนมาดูด้วยนะ โอเคจ้ายายจี เดี๋ยวคุณพี่จะรอดูข้างๆเวทีนะจ๊ะ คุณหนูบังเอิญฉันมาแวว เมื่อกี้แวะไปคุยกับเพื่อนพ่อมาน่ะ ก็เลยมาช้านิดนึงอะนะ อ๋อไม่เป็นอะไรเลยจ้า พอดีว่าฉันมาหาอะไรกินแถวนี้พอดีเลยน่ะ เห็นเขาบอกว่ากินฟรีได้แบบไม่อั้นเลยนะ โหจริงเหรอมีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยนะเนี่ย เออแต่ว่าเห็นเขาบอกว่าจะมีการแสดงจากนักเรียนโรงเรียนเราด้วยแหละ เดี๋ยวเราไปดูกันไหมอ่ะ เดี๋ยวค่อยมากินแล้วกันเนาะ ว้าว โอเคเลยปะเราไปดูกันเถอะ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน วันนี้จะมีการแสดงจากนักเรียนมัธยม Avatar World นะจ๊ะ ขอเรียนเชิญนักแสดงทุกท่านขึ้นมาบนเวทีได้เลยจ้า
การแสดงและจะเป็นการแสดงโชว์ที่มีชื่อว่าเจ้าหญิงเต้นระบำนะจ๊ะ
เฮ้ยนั่นมันเปากับมีตังนี่นาไม่เห็นจะบอกกันเลยว่าจะมาแสดงโชว์ในงานนี้โอ้โหเต้นกันซะสวยเลยนั่นเนี่ย
การแสดงต่อไปมีชื่อว่าดนตรีสดสุดหรรษาซูซูซาซาปะตังก้าปะตังกี้นะจ๊ะ
โอ้โหนี่มันเพื่อนฉันหมดเลยนี่นาว้าวพวกเธอแสดงเก่งกันมากๆเลยนะเนี่ยเย่เย่เย่
และก็แสดงโชว์สุดท้ายมีชื่อว่ามังกรน้อยเลิงระบำจ้า
โอ้นั่นมันพลอยกับโซนี่นาโอ้โหแต่งตัวกันซะน่ารักเลยนั่นเนี่ยโอ้ควงกันเก่งจังเลยอะไปเรียนมาจากไหนกันเนี่ย
และต่อไปจะเป็นการแสดงพิเศษจากคุณพี่ซูซี่นะจ๊ะอันนี้เป็นการแสดงที่แบบว่าหาดูได้ยากนะจ๊ะขอเรียนเชิญคุณพี่ซูซี่ขึ้นมาบนเวทีด้วยนะคะ
หาคุณพ่อจะแสดงด้วยเหรอคะเนี่ยแอบไปซ้อมมาตอนไหนล่ะเนี่ยสวัสดีจ้าเด็กๆทุกคนวันนี้คุณพี่ซูซี่หรือคุณพ่อของน้องซียูนะจ๊ะ
วันนี้ก็จะมาแสดงโชว์เป็นร้องเพลงหมอลำนะจ๊ะแต่ก่อนอื่นที่ทุกคนจะได้ฟังเพลงทุกคนก็ต้องให้ความร่วมมือในการเต้นกันด้วยนะโอเคไหมจ๊ะ
โอเคเลยค่ะ
โอ้โอ้โอ้ลืมหูดซิปลืมหูดซิปโอ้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 ลืมหูดซิปลืมหูดซิปลืมหูดซิปหูดซิปหูดซิป
โอ้ยนี่พ่อร้องเพลงอะไรกันเนี่ยหูดทรงหูดซิปอะไรอ่ะแต่มันฉันเคยฟังตอนเด็กๆเลยอ่ะ
ลืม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 หูดซิปอ้าวลืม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 หูดซิปเออลืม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 หูดซิปเออลืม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 
โอ้ยจะลืมหูดซิปไปถึงไหนกันล่ะเนี่ย
ตอนนี้ก็แสดงของเราก็ได้จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเป็นยังไงบ้างสนุกกันไหมเอ่ยและต่อไปจะเป็นกิจกรรมแจกของขวัญวันปีใหม่นะจ๊ะให้ทุกคนไปหาคุณพี่ผมสีน้ำเงินเหลืองคนสวยๆคนนี้เลยนะคะทุกคนกติกาก็ไม่อยู่ว่าให้ทุกคนนะคะไปถ่ายรูปที่บูธสองพันยี่สิบห้าแล้วจากนั้นก็เอารูปให้คุณพี่เขาตรวจนะแล้วเขาจะให้ของขวัญทุกคนกันคนละกล่องนะจ๊ะโอเคถ้าเกิดใครอยากได้ก็ไปต่อแถวรอรับของขวัญกันได้เลยจ้าเด็กๆใครถ่ายรูปเสร็จแล้วก็เอารูปมาให้คุณพี่ตรวจตรงนี้นะจ๊ะแล้วคุณพี่จะให้ของขวัญนะพอทุกคนได้รับของขวัญจากคุณพี่แล้วก็ช่วยเอารูปไปหนีบไว้ตรงนั้นด้วยนะจ๊ะ
นี่ค่ะหนูถ่ายรูปคู่กับเพื่อนแล้วนะคะหนูเอารูปมาแลกของขวัญนะคะ
โอเคเลยจ้าเดี๋ยวคุณพี่จะหยิบของขวัญให้นะจ๊ะรอสักครู่นะอันนี้เอากล่องนี้ไปนะจ๊ะแล้วก็อีกคนหนึ่งเอากล่องสีม่วงแล้วกันเนาะ
โอเคหนูเอารูปมาติดเอาไว้ตรงนี้แล้วนะคะ
อ่ะคนต่อไปเชิญได้เลยนะจ๊ะ
คุณหนูบังเอิญแล้วรีบไปถ่ายรูปกันเถอะนะจะได้เอารูปมาแลกของขวัญกันนะพร้อมแล้วก็หนึ่งสองสามแชะโอเคได้รูปมาแล้วค่ะคุณพี่คนสวยหนูขอแลกของขวัญหน่อยนะคะ
โอเคได้เลยจ้าเดี๋ยวคุณพี่จะเลือกของขวัญกล่องสวยๆให้นะอันนี้ของคุณหนูบังเอิญนะจ๊ะแล้วก็อันนี้ของซียูนะ
ว้าวขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณพี่เดี๋ยวหนูเอารูปนี้ไปแปะไว้ตรงนี้ก่อนนะโอเคเสร็จแล้วค่ะ นี่ซียูเราลองมาแกะของขวัญกันดูไหมว่าเราจะได้อะไรกันบ้างนะ โอ้โอเคเลย งั้นคุณหนูบังเอิญแกะเป็นคนแรกเลยก็แล้วกันนะ โอเค ได้เลยจ้า โอ้ นี่ฉันได้อะไรกันเนี่ย ได้โล่งั้นเหรอ แล้วก็ได้เสื้อผ้าแบบนี้ด้วยนะ โอ้โห ในกล่องนี้มีหลายอย่างเลยอะว้าว ของขวัญอันนี้ฉันชอบมากเลยล่ะ ต่อไปตาฉันบ้างละนะ ไหนฉันจะได้อะไรเอ่ย โอ้ นี่ฉันได้หูฟังฟุ้งฟิ้งอันนี้ด้วยล่ะนะ แล้วก็ได้โล่เหมือนเธอเลยอะเอ๊ะโล่นี่เอาไว้ทำอะไรกันเนี่ย แล้วก็ได้กล่องอะไรก็ไม่รู้นะ ไหนฉันขอลองเช็ครูปดูสักหน่อยสิ โอ้โหมีแต่คนแต่งตัวน่ารักแล้วก็โพสท่ากันปังสุดๆเลยนะเนี่ย หวังว่าทุกคนจะ happy กับงานเคาท์ดาวน์ปีใหม่ในคืนนี้นะ
นี่เจ๊นายลองแกะของขวัญดูซิว่าได้อะไรอ่ะ ฉันอยากรู้จังเลยอ่ะนะ
อ๋อได้สิ เดี๋ยวฉันจะแกะให้ดูนะ ไหนได้อะไรเอ่ย โอ้ ฉันได้แก้วน้ำสุดฟุ้งฟิ้งอันนี้ด้วยล่ะ เดี๋ยวฉันว่าจะเอาไปให้แม่สักอันนึงอ่ะนะ
แล้วของนายล่ะเอ็มได้อะไรอ่ะ ไหนลองแกะดูซิอ๋อได้เลยเดี๋ยวฉันจะแกะให้ดูนะ ไหนฉันได้อะไรเอ่ย โอ้กระเป๋าอะไรเนี่ยมันดูฟุ้งฟิ้งเหมือนของผู้หญิงเลยอ่ะ ฉันลองแกะดูซิเอ๊ะอะไรกันเนี่ย ฉันไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะ แต่ฉันคิดว่าฉันจะลองใช้มันดูสักหน่อยละนะ อ้าวเฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ยทำไมหัวฉันถึงได้ฟูแบบนี้กันล่ะเนี่ย โอ้ตายแล้วตายแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่านายหัวหยอง ฉันว่าผมทรงนี้ก็เหมาะกับนายดีล่ะนะ หนุ่มเมกาไงล่ะ
โอ้หนุ่มเมกางั้นเหรอ งั้นต่อไปฉันจะทำผมทรงนี้ไปโรงเรียนทุกวันเลยก็แล้วกันนะนะ
อ้าวทุกคน ตอนนี้ก็ใกล้จะเที่ยงคืนแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเข่าดาวกันเลยก็แล้วกันนะ พร้อมแล้วก็สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง Happy New Year จ้าทุกคน Happy New Year สุขสันต์วันปีใหม่นะจ๊ะทุกคน ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีนะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ZeeU Gaming ด้วยนะ นี่นี่ ซี ยู จะไม่แอบบอกว่าเรื่องต่อไปจะเป็นแนวแฟนตาซีล่ะ รับรองว่าสนุกแน่นอน ถ้าเกิดทุกคนอยากดูก็ฝากกดติดตามช่อง ZeeU Gaming เอาไว้เยอะๆด้วยนะ งั้น ซี ยู ขอตัวไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย นี่นี่ฉันมีความลับจะมาบอกแหละ คือว่างานเขาดาวอันนี้นะ คุณพ่อซียูเป็นคนจัดเองทั้งหมดเลยล่ะ